สวัสดีครับพบกันกับรายการน้ำบาดาลเพื่อคุณกับผมโจนินนาสินชัยนะครับมิสเตอร์บาดาลครั้งนี้พาคุณผู้ชมมาที่นี่ครั้งหนึ่งครับที่อำเภอห้วยกระเจาครับกับน้ำแร่โซดาสุดสดชื่นแห่งเดียวในประเทศไทยนะครับอยากจะบอกว่าครั้งที่แล้วพามาดูนี่เป็นแบบคนแรกๆเลยวันนี้จะพามาดูอีกครั้งนะครับดูถึงความคืบหน้าของโครงการครับตอนนี้นะครับเราสามารถเดินลงมาแล้วก็สัมผัสอย่างนี้ได้เลยโอ้ยสุดยอดเลยอะสดชื่นมากเลยนะครับแล้ววันนี้นะครับผมมีนัดกับท่านอธิบดีนะครับกรมทรัพยากรน้ำบาดาลด้วยและจะพาคุณผู้ชมไปช้อปปิ้งกับตลาดด้านหลังของเรานะครับที่นี่กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปแล้วนะครับสำหรับน้ำบาดาลน้ำแร่น้ำพุโซดาแห่งเดียวในประเทศไทยที่อำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีครับเดี๋ยวตามกันมาเลยครับ ตอนนี้นะครับมิสเตอร์บาดาลครับอยู่กับท่านอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับท่านศักดาวิเชียรศิลป์ครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ ท่านมิสเตอร์บาดาลครับ
ท่าน <laughs> มิสเตอร์บาดาลอยากจะถามหน่อยครับว่าที่มาที่ไปของการเจาะน้ำบาดาลที่เนี่ยครับมีที่มาที่ไปอย่างไรครับ
ที่อำเภอห้วยกระเจาเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งมาก กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเลยส่งนักธรณีมาสำรวจหาแหล่งน้ำใต้ดิน เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ห้วยกระเจาได้ใช้น้ำในช่วงฤดูแล้งนะครับปรากฏว่าเราก็พบแหล่งน้ำเป็นน้ำพุโซดาสองบ่อ
ครับ
เจอน้ำพุปรากฏว่าได้นำน้ำไปตรวจ ปรากฏว่ามีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นน้ำพุโซดาข่าวแพร่กระจายไปทั่วประเทศนะครับประชาชนยิ่งหลั่งไหลมามากมาย
ครับ
วันหนึ่งเป็นพันคนที่มาเที่ยว ถ้าเป็นวันหยุด ตกถึง สองสามพันถึง ห้าพัน คน
อืม
ซึ่งขณะนี้กรมก็พยายามที่จะ รักษาคุณภาพน้ำโดยการมีนักวิทยาศาสตร์มาประจำอยู่ที่นี่วันละสองท่าน
อ่า
เพื่อจะตรวจน้ำตั้งแต่รอบเช้าหกโมงเช้า
ครับ
แล้วก็รอบเที่ยงเพื่อให้ประชาชนมั่นใจว่าน้ำเราเนี่ยสะอาด
สะอาดดื่มได้
ครับ
ก่อนที่เราจะมอบพื้นที่ตรงนี้ครับให้กับเขตเนี่ยทำงานหนักไหมครับท่าน
โอ้เจ้าที่นี่เหน็ดเหนื่อยมากครับ ต้องมากินมานอนมากางเต็นท์นะครับชั่วคราวอยู่ในพื้นที่ เพราะว่าเครื่องจักรเรานี่มีอุปกรณ์มากมาย ถ้าเราปล่อยให้เครื่องจักรทิ้งอยู่มันอาจจะหายได้ หรืออาจจะถูกทำลายได้
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเจ้าที่เรา ประมาณสิบนายต้องนอนเฝ้าเครื่องจักร
ครับ อ๋อ
การเจาะบ่อบาดาลไม่ใช่มีน้ำทุกบ่อ
ครับ
แต่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลจะใช้ข้อมูลทางวิชาการ โอกาสที่ไม่มีน้ำเนี่ยน้อยนะประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยถือว่าทำเสร็จหรือยังครับตรงนี้
ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เมื่อเราเจาะแล้วเนี่ยครับ ประชาชนอยากเที่ยวชม
ครับ
กรมทรัพยากรน้ำบาดาลก็ย้ายที่เจาะไปเจาะใหม่ ห่างจากนี้ไปประมาณ สองกิโลครึ่งขึ้นไปด้านนู้น เพื่อที่จะไปสร้างระบบกระจายน้ำ
ครับ
แล้วก็เจาะบ่อบาดาลอีกแปดบ่อ
อ่า
เพื่อส่งน้ำให้ชาวอำเภอห้วยกระเจาได้ใช้ประโยชน์ครับ
อ๋อแล้วอยากจะบอกว่ากลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยทำให้คนในชุมชนเนี่ยเรียกได้ว่ามีเงินสะพัดมากขึ้น
โอ้โหมากมายครับ
นะครับมีตลาดด้วยมีแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยมาขายของขาย
ครับ ครับ
รังผึ้งกันสุดท้ายครับอยากให้ท่านฝากอะไรถึงประชาชนหน่อยได้ไหมครับ
ผมอยากให้ประชาชนมั่นใจว่ากรมทรัพยากรน้ำบาดาลจะพยายามหาแหล่งน้ำเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้มีน้ำอุปโภคบริโภคและน้ำเพื่อการเกษตรน้ำทุกหยดนะครับมีค่าเพราะฉะนั้นต้องหนึ่งต้องช่วยกันประหยัดน้ำสองเครื่องมือหรืออุปกรณ์ของทางราชการนะครับก็ฝากให้ประชาชนหรือผู้นำท้องถิ่นต้องช่วยกันดูแลรักษาเพื่อให้อุปกรณ์หรือระบบกระจายน้ำเนี่ยได้มีอายุการใช้ยาวนานที่สุดครับ
วันนี้ครับท่านอยากจะบอกว่ามิสเตอร์บาดาลขอบคุณมากๆเลยนะครับแต่มิสเตอร์บาดาลเนี่ยจะไปกระจายรายได้บ้างเพราะเห็นว่ามีตลาดเยอะเลยทีเดียวนะครับพ่อค้าแม่ขายเต็มไปหมดแล้วก็นักท่องเที่ยวเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับเขาบ้างนะครับ
ครับครับขอบคุณมิสเตอร์มาดาเช่นครับ ครับ ครับครับเชิญครับครับสวัสดีครับ
นะครับวันนี้ขอบคุณท่านศักดามากครับขอบคุณครับ และนี่ก็คือชาร์ตนะครับชาร์ตรายงานผลการทดสอบน้ำนะครับเหมือนที่ท่านอธิบดีได้กล่าวไว้นะครับหนึ่งวันนะครับทดสอบสองครั้งสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคครับอืมมาที่ห้วยกระเจานี้ครั้งแรกเลยไหมฮะ
ครั้งแรกครับ
แล้วเป็นยังไงได้ชิมน้ำหรือยัง
อ๋อ ยังครับ
เดี๋ยวจะเดินไปชิมใช่ไหมครับ
<chuckles> ครับ
แล้วถามหน่อยว่ามาอย่างนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจกับคนที่นี่นะครับ
อ่า
เพราะว่ามันมีทรัพยากรธรรมชาติที่เกิดใหม่ทำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ น่าจะสามารถพัฒนาต่อยอดทางธุรกิจไปได้อีกไกล
เอ่อน้องหมูก็ไปรับขวดน้ำได้เลยนะครับแล้วก็น้ำเนี่ยฟรีนะแล้วฝากบอกเพื่อนๆญาติๆครอบครัวมาช้อปปิ้งกันอีกนะครับแล้วก็มาเที่ยวมาดูน้ำพุน้ำแร่โซดานะครับที่อำเภอห้วยกระเจา
ครับ
โดยกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ผักหวานขายยังไง
ขายกิโลละร้อยค่ะวันนี้มีป้ายค่ะกำกำละสิบบาทค่ะ
เป็นกำอ่ะ อ๋อเหรอขอห้ากรัมได้ไหม
ค่ะ ห้ากำห้าสิบบาทจะแถมหนึ่ง
แถมหนึ่งด้วยโอ้ใจดีจังเลยพอเขาทำมีน้ำพุนะครับน้ำแร่โซดาแบบนี้
เป็นหก จ้ะ <laughs> ค่ะ ใช่ค่ะก็ ค่ะ
ดีสำหรับเราไหม
หนูกินแล้วก็เลยสุขภาพหนูดีเวลาหนูเจ็บขาตกมาตรงเนี้ยขาดังป้ออะไรก็กินแล้วก็เลยดีขึ้น
อ๋อ แปลว่าน้ำเขาดี
น้ำเขาดี
แล้วพอเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบนี้แล้วเรามาขายของเองเราปลูกเองป่ะ
ไม่ค่ะเป็นของป่าให้คนเก็บจ้ะ
ของป่าให้คนเก็บมา
ให้คนเก็บแล้วหนูก็มารับเข้ามาก็มาขายทุกตัวหนูก็รับเข้ามาทั้งหมดเลยหนูไม่ได้มีของตัวเอง
อ๋อ งั้นซื้อห้ากรัม
กระแทมหนึ่ง
แถมหนึ่งถ้าซื้อสองได้ไหม
ถ้าซื้อห้าห้าสิบสองสี่กระแทมสอง
ไม่ถ้าซื้อแค่สองกรัมได้ไหม
สองกำไม่ได้แถม
เพราะมันเป็นคู่ไงอยากเป็นคู่กรัมได้ป่ะ
อ่ะก็
อืม มาจากไหนกันครับ
พอดีอยู่เมืองกาญ
ผมอยู่เมืองกาญเนี่ยครับแต่พอดีเขามาจากกรุงเทพอ่าแล้วเขามาเที่ยวเขาก็มาตาม
อ๋อ มาเที่ยวอันนี้แปลว่ามาครั้งแรกไหมโจ
ครับ โอ้ผมที่นี่ห้วยกระเจานี่แหละครับครั้งแรกเลยครับ
ครับ แล้วได้ลองชิมน้ำยังครับ
อ๋อลองลองแล้วครับลอง
ชิมแล้วครับชิมแล้วครับ
เป็นยังไงบ้าง
มันก็คล้ายๆคล้ายๆโซดามันกินเหมือนโซดาเลยพี่แต่มันเหมือนน้ำเปล่าผสมโซดา
อ๋ออย่างนั้น
เจอคนละครึ่งทางอย่างนั้นแหละ
เออ ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปลองเนาะ
ครับ
ไปลองขวดใส่ขวดเนาะ
ครับ
ประหยัดค่าโซดาได้เยอะเลย
เออนั่นแหละ
ชอบแบบจางหรือแบบหนา
ถูกต้องครับขาดแต่น้ำแข็งอย่างเดียว
อ่าเดี๋ยวเราไปชก อ่าได้เลยได้เลยเนาะ แล้วถ้าแบบนี้อยากแนะนำเพื่อนๆมาเที่ยวอีกไหมครับ
ก็ถ้าถ้าถ้ามีโอกาสก็จะบอกเขานะบอกให้ลองมาลองมาดู
อยากครับอยาก
เออ
มันเหมือนกับเขาจะได้แบบได้รายได้กระจายท่อง
ใช่
อืม
เที่ยวแบบรายได้เขาก็ได้สะพัดใช่ไหมทำให้แถวนี้เจริญขึ้น
อ่า
ใช่
ใช่
ผมว่ามันโอเคอะครับ
ครับ ขอบคุณครับ นี่ได้แล้วนะครับ น้ำแร่โซดา ห้วยกระเจา โอ้ยสดชื่น อยากจะบอกว่าวันนี้นะครับ ก็พามาดูความคืบหน้าของโครงการดีๆนะครับ น้ำพุโซดาที่อำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรีครับ วันนี้มิสเตอร์บาดาลต้องขอตัวก่อนนะครับ ขอขอบคุณกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ขอขอบคุณกองทุนพัฒนาน้ำบาดาล กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พบกันใหม่ episode หน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ